สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมชาวคริสเตียนไม่ควรเล่นโยคะ ตอนแรกเนี่ยผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน คิดว่าโยคะเป็นแค่การออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายธรรมดา แต่จริงๆมันเป็นพิธีกรรมทางจิตวิญญาณที่มีรากฐานมาจากศาสนาฮินดู ถ้าพี่น้องชาวคริสเตียนเล่นโยคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ท่านกำลังมีส่วนร่วมกับบทสวดที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้า ที่ไม่ใช่พระเจ้าพระองค์เดียวกับที่เราเชื่อและนมัสการ เราเริ่มตั้งคำถามกับโยคะตอนที่มีคริสเตียนคนหนึ่งบอกว่าโยคะไม่เหมาะกับคริสเตียน คำพูดนั้นมันทำให้ผมตื่นตัวมากขึ้น แล้วก็ลองดู research มากขึ้น ลองสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นในคลาสบ้างเวลาเราไปเล่นโยคะนะหนึ่งในสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือ ตอนจบของทุกคลาส เราจะถูกนำเข้าสู่ท่าทีเหมือนกำลังสวดภาวนา และปิดท้ายด้วยคำว่า นมัสเต ซึ่งในภาษาโยคะเนี่ยแปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวฉันขอคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเธอ นี่ไม่ใช่นมัสเตที่แปลว่าสวัสดีในภาษาอินเดียนะ ไม่เชื่อลองถาม ChatGPT ดู ซึ่งสำหรับคริสเตียนแล้ว เรารู้ดีว่ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ศักดิ์สิทธิ์ คำพูดนี้ขัดแย้งกับความเชื่อของชาวคริสต์โดยตรง สำหรับคริสเตียนแนวคิดนี้ขัดแย้งกับความเชื่อที่ว่ามีพระเจ้าเพียงองค์เดียว ที่คู่ควรแก่การนมัสการ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของโยคะก็คือการสวดโอม เวลาเล่นโยคะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเสียงแห่งจักรวาล แต่สำหรับคริสเตียนแล้ว เราไม่ได้อธิษฐานต่อจักรวาล หรือพยายามสื่อสารกับจักรวาล แต่เราสื่อสารกับผู้สร้างจักรวาล สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับรากฐานของโยคะที่มาจากคัมภีร์ฤคเวทของศาสนาฮินดู ซึ่งเต็มไปด้วยการบูชาเทพเจ้า นอกจากนี้ โยคะยังมีความเกี่ยวข้องกับพระศิวะ ซึ่งถูกเรียกว่าโยคีคนแรก เราจะมองข้ามความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณเหล่านี้ไปไม่ได้ แม้ว่าคนที่ฝึกโยคะจะมีเจตนาดีเพียงใดก็ตาม ท่าต่างๆในโยคะเองก็มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดเห็น เช่น ท่าต้นไม้ เป็นการถวายเกียรติแด่เทวีสีดา ซึ่งแสดงความเคารพต่อธรรมชาติ และการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณ ท่านักเต้นรำเป็นการบูชาพระศิวะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเวียนว่ายตายเกิด ท่านักรบ เล่าเรื่องราวแห่งการล้างแค้นและสังหารหมู่ตามตำนานฮินดู และท่าเทพี เป็นการบูชาพระแม่กาลี ซึ่งเป็นเทพีแห่งความตาย และการทำลายล้าง มักถูกพรรณนาว่า ถือหัวที่ถูกตัด และกระหายเลือด ท่าเหล่านี้ไม่ได้แค่การยืดเส้น มันถูกออกแบบมาให้เป็นการบูชาเทพเจ้า ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจบูชาก็ตาม การนำท่าเหล่านี้ยังคงมีความหมายทางจิตวิญญาณ พระคัมภีร์ไบเบิลเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนใน1โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 20 กล่าวว่าการถวายเครื่องบูชาของพวกต่างศาสนานั้น เขาถวายกับพวกผีไม่ใช่แด่พระเจ้า และข้าพเจ้าไม่อยากให้ท่านทั้งหลายไปร่วมสามัคคีธรรมกับพวกผี ซึ่งเป็นคำเตือนที่แท้จริงที่เราไม่ควรละเลย ทุกวันนี้มีคริสเตียนมากมายที่ฝึก yoga โดยไม่รู้ตัว แม้แต่ในโบสถ์บางโบสถ์ลามไปถึงโรงเรียนและกิจกรรมต่างๆ ศัตรูใช้วิธีนี้ทำให้ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา ทั้งๆที่มันสามารถนำเราออกห่างจากพระเจ้า ไบเบิลบอกให้เราตื่นตัว และใช้วิจารณญาณ อย่ารับเอาสิ่งต่างๆ โดยไม่ไตร่ตรอง เพียงเพราะว่ามันเป็นอะไรที่คนเขาทำกัน หรือเป็นอะไรที่มันดูว่าจะมีประโยชน์ ผมอยากให้พี่น้องคริสเตียนเนี่ยลองคิดดูดีๆ ว่าการเล่นโยคะเนี่ยมันสมควรหรือไม่ การเล่นโยคะมีผลกระทบทางด้านจิตวิญญาณของผู้เล่น และถ้าคุณคิดว่าคุณรู้จักคริสเตียนคนไหนที่เล่นโยคะอยู่ ช่วยแชร์ข้อความนี้ไปให้เขาด้วย มาร่วมเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดให้ออกมาสู่แสงสว่าง และยืนหยัดในความเชื่อของเรา ขอให้พระเจ้าอวยพร God bless you.